เที่ยวตลาด คุณหนูคะยังไงดีคะ โอ้โห ไอ้ทางขบวยไอ้หน้าขบวยไอ้ทางโลกฮะไอ้บ้าภาษาอะไรไม่ดูหนังกันเรือพ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอมองหน้าทำไมแยกเข็มทำไมกูไม่ยักไอ้
อะไรพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวก่อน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 
ทำไม ฮะทำไม ทำไม
ตะกี้บอกเออลูกกบจะจะใช้ไม้ตีแทนนะเพราะใช้มือกลัวมือเจ็บ
เออ
มึงลองใช้มือดิ ใช้ไม้ดิ ไม่ต้องถือไม้หรอกมันจะหนักมือมึงเปล่าๆมันพอกันแหละ
ฮะขอโทษ
พอกันเลย
อุ้ยตายแล้วขอโทษ
หมดเลยแค่นี้กูก็หลอมแหลมพออยู่แล้วหัว
เป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมครับ
ตายแล้วหัวผมมีครึ่งกระบาลเอง เป็นคนแมนจูหรือเปล่าใช่สิ
คนไทย
คนไทยเหรอมึงชักชวนกูยังไม่ขอโทษอีกให้บ้าจะมองหน้าทำไมจะมาทำไมอ้าวก็บอกว่าลงสิทำไมจะมานี่ใครไปนี่มึงกูไม่เคยยืมตังค์มึงนะจะบอกให้พ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนใช่ไหมเดินคนน้อยไม่ขอโทษกู
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ นี่ เดินไป ทีหลังคุยกันมอง
เป็นผู้หญิงนึกแล้วเชียว
หนทางมันไม่ได้มีแค่
มิจฉาชีพมิจฉาชีพแน่ๆเดินชนข้างหลังข้างหลังกูใช่ไหมไอ้
อีนี่สันดานพูดแม่งเสียงแห้งดีฝ่ามึงเนี่ยมึงอะฮะ
ฮะทำไม
พูดแม่งดันไปหาที่เสียงหมดไปดีฝ่ามั้ง
มาเตะกูทำไมมึงจะตั้ง
นี่ขนาดมึงเสียงแห้งนะเนี่ย
เสี่ยวลิบยี่หมัดไทยแค่ ให้บ้ามาเตะผู้หญิงเหรอยิงแค่ตำรวจจับมึง
นี่ขอโทษทีเถอะแม่นางหนทางมีตั้งกว้างขวางเนี่ยเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเองนี่มาโทษชาวบ้านเขาเนี่ยฮะ
ทำไม ทำไม กูอย่ามาโกหกอย่ามาโมเมเส้นทางเนี่ยกูเดินตลอดเวลามึงเลยมาขวางทางเองยังไม่ขอโทษยังไม่ขอโทษอีกเหรอ
อ๋อ หนทางเดี๋ยวเดินตลอดเวลาถามหน่อยพ่อเป็นคนสร้างหรือไงคนอื่นไม่มีสิทธิ์เดินหรือไง
พอบริจาคยี่สิบบาทก็ไม่จะของ
โอ้โห
ทำไม
บริษัทยี่สิบบาทเป็นเจ้าของ
ฮะ ไอ้ดำ
นี่ โอ้โหอะไรกันเนี่ย
ไอ้ตับไป หืมกูดูขา
อุ้ยไม่ได้มาคนเดียวด้วย
นี่
แหม
น่ารำคาญจริงเลยเชียว
มึงคุยรู้เรื่องไหมเนี่ย
มันมาชนอีฉันค่ะ
ฉันบอกแล้วใช่ไหมวันนี้วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักเลิกปากจัดสักทีได้ไหม
โอ้โหคุณหนูนี่คุณหนูไม่รู้นะคะที่จะเสียงไม่แห้งแล้วจะด่ามันให้ไอ้ลาบคาบเลย
โอ้โห
เซ็งระเบิดเลยเชียว
โอ้โห นี่
รู้เรื่องปะ
จะมาที่ไม่มีความสุขซะหน่อย
แล้วก็ไปต่อเลยค่ะคุณหนูค่ะมึงจัดการเองนะคะ
ไม่รู้หรอกเดินชนควายไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวกูเองกูเอง
ไปจัดการเลยนาย
เออเดี๋ยวคุยเองต้องกลัว
ไม่ได้เรื่องได้ราว
โอ้โห
คือมันชนดิฉันก่อนนี่เจ้าค่ะ
จะไม่มีความสุขก็ทะเลาะกับคนนู้นคนนี้ก็ได้นะ
เดี๋ยวจัดการให้
จัดการเลย
โอ้โห
วันวาเลนไทน์
สวยซะด้วย
ไม่ต้องชมสวยอยู่แล้วทำไมไม่เคยเห็นคนสวยหรือไงหรือได้ยืนจ้องอ้าวจ้องเงาเอาไว้สงสัยบ้านจะอยู่หลังเขาแล้วสิเขาไม่มีคนสวยรูปร่างหน้าตาดีแบบนี้
โอ้โห ก็อุตส่าห์ ก็เห็นว่า ก็
พอได้เห็นแล้วตกตะลึงในความงามฉันจะบอกให้นะคนฉันเนี่ยนะ
เออ
เอา นี่ลูกพี่
อะไรวะ
ลูกพี่ให้เกียรติเขาหน่อยเขาเป็นผู้หญิงรู้ว่าลูกพี่โมโหแทนแต่ไม่ใช่ไปถึงด่าเขาเอาด่าเขาเอาด่าเขาเอา
ทำไม นี่กู
ให้เกียรติเขาบ้าง
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
วันวาเลนไทน์นะคะ
อ่าตะกี้ใครพูด
นี่
โอ้โหพอกันเลยทั้งคู่
โอ้โห พูดสักคนเดียวเลย
เก็บกด
อ่ะฮะ
ที่บ้านไม่ค่อยได้พูดนะ
เหรอนี่ใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน
ไม่ตายแล้ว ดูสิมือไม้ น้ำท่าออกมาหรือเปล่าเนี่ยดูสิมันอยากว่าอยากแย่
โอ้โห โอ้โหอยากแหยง
โอ้ย ดู
อืมอยากแหยงตายแค่ดวงแก้วเป็นยังไงนานๆเจอทีแม่จ๋าเห็นแต่สมัยตอนนู้นอยู่รายการเออวิญญาวจันจู้
วิญยูจันเจ้าไอ้ควาย
วินยู
สาวๆตอนนี้ยิ่งแก่ยิ่งดัดจริตนะ
เตะอยู่ซะเลยนะเสือกว่าหัวคณะดัดจริตเดี๋ยวเธอลิเก
หัวหน้า
ลิเกเลิกน้ำตามันจะตก
มึงจะหัว ตกเรื่องอะไร
ทำไมจะมา
ทำไมต้องตก
อะ
ค่าตัวมึงจะไม่ได้
<laughs> เสียใจมาถึงดวงแก้วจ่ายไปแล้วกูไม่แคร์หรอก
โอ้โห แหมมึงเนี่ย
แหม เขาจ่ายแค่สามร้อยแปดสิบแล้วมึงยังไม่แคร์อีกเหรอ
ไม่แคร์เดี๋ยวนี้ก็มีกฎหมายจ่ายก่อนเล่น
โอ้ นี่อุตส่าห์จะคุยด้วยแล้วเห็นเป็นคนสวยไง
อ้าวจับมืออีก
ฮะฮะ
เนี่ยอย่ามาปากว่ามือไว้นะ
อ้าว
ฮะ สงสัยที่อยู่หลังเขาคงไม่มีปู่ดาย่าสอนเลยสิ
โอ้โห นี่ว่าอย่างนี้เลยเนี่ย
อ่ะก็ว่าอย่างนี้แล้วทำไม
อุตส่าห์พูดดีด้วยแล้วนี่
ดี
นี่นี่ไม่รู้ซะแล้วไม่รู้ซะแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้ารู้ว่าฉันเป็นใครนะเธอจะหนาว
โอ๊ยตายแล้วสงสัยที่บ้านเป็นช่างทำแอร์เลยจ้ะ
โอ้ย
หรือไม่ก็อยู่โรงงานน้ำแข็งแน่ๆเลยเชียว
โอ้โห
เป็นยังไงเป็นไงพี่ลูกพี่
เป็นไงเป็นไงนี่ไม่ใช่ทั้งสองอย่างเลยเข้าใจผิดแล้วไม่ใช่ช่างทำแอร์ไม่ใช่สนแข็งด้วย
อ้าวแล้วทำไมอ่ะแล้วเป็นใคร
นี่ รู้ไว้ซะเลยนะจะแนะนำตัวเองให้รู้จักเราในนามของขุนโจรกฤษณะ กลัวสิ
เป็นไง กลัวไปเลย
กลัวเป็นไง
คุณหนูขา
ตายแล้ว
กลัว
คุณหนูขนลุกมาเลยค่ะ
เฮ้ย
เป็นไงกลัวเหรอ
ทีนี้กลัวซะตัวบวมเลย
คือปวดท้องขี้
โอ้ย
ทะลึ่ง
สันดาน
พูดเสม็นเลย
เนาะ
นี่
รู้ใจเขาออกมากะกากเองนะ
ดูสิ นี่ฉันจะบอกอะไรให้
อะไรฮะ
โอ้โหน่ากลัวพิลึกเลย
ทำไม
คนเข้าตายกันตั้งเยอะแยะไม่ชื่อ
ค่ะ
ชื่อขุนโจรขยะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบังอาจไหมครับ
โอ้โห ในมึงแก้แก้ข่าวที่ชื่อ
ว่าใคร
เออ
อ้าว
บังอาจว่าลูกพี่เราชื่อลูกพี่เราไม่ใช่คุณโจรขยะ
อ้าวถ้าไม่ใช่คุณโจรขยะแล้วคุณโจร
เออ
ใช่
อะไร
ชื่อคุณโจรปฏิกูล
ว่า หนักขยะอีก
เพราะกว่าไหม
นี่มึงเป็นลูกน้องกูปะเนี่ย
ล้อเล่นลูกพี่
ทีหลังต้องช่วยกูเลย
จัดการเลย
นี่ชื่อออกจากเพาะแม่พูดทั้งเสียหายเลย
อ๋อถ้าไม่ใช่ขยะก็ต้องเป็นขุนโจรกระทะ
โอ้โห
เออโอ้ย
แน่ๆเลย
พอ
สงสัยสงสัยจะทอดปลาทูบ่อยแล้วสิเขียวปิดจ้ะ
ทำไม โอ้โห
ไม่สน
เดี๋ยวเจอจัดการ
นี่พ่อพระเอกพิเชษ
ทำไมล่ะ
ยังมาทำทุเลศทุรัง
อือหือ
ใช้ความตังหา บ้าคลั่งมาคิดหาทางห้อยโหน
โอ้โห
ฉันยังเป็นโสดจริงๆแถมเป็นผู้หญิง
เป็นโสดซะด้วย
น่ารัก อย่าอึกกระทึก ทำคึกคัก กันด้วยลำหักลำคอน ฉันคือดวงแก้ว ที่แววใส ไม่มอบหัวใจ รักโจร
โอ้โห
โอ้โหเนี่ยมากไปแล้ว
เจียมบอดี้
อย่างนี้ต้องจับ แล้วก็ฟันในฐานะที่เราเป็นโจร
ฟันอะไรของมึง
แทง ทั้งฟันทั้งแทง
แทงก็ไม่เข้า
อย่ามาเปรียบเปร